หลังจากจัดฟันแล้วเนี่ยฟันก็ชิดขึ้นนะครับทำให้เวลายิ้มเนี่ยรู้สึกมั่นใจขึ้นครับสวัสดีครับชื่อม่อนนะครับเป็นคนไข้ของ Clearisma นะครับวันนี้ก็มาพบคุณหมอเป็นครั้งที่สามนะครับเป็นการถอดอุปกรณ์นะครับในแผนที่คุณหมอให้นะครับก็จะเป็นระยะเวลาหกเดือนซึ่งก็เป็นไปตามแผนครับ ก่อนที่มาพบคุณหมอนะครับผมก็จะมีปัญหาเรื่องของฟันห่างนะครับซึ่งหลังจากจัดฟันแล้วเนี่ยฟันก็ชิดขึ้นนะครับทำให้เวลายิ้มเนี่ยรู้สึกมั่นใจขึ้นครับทาง Clearisma นะครับก็มีการติดตามผลการจัดฟันผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับซึ่งก็จะมีคุณหมอนะครับช่วยดูผลนะครับว่าเราควรจะเปลี่ยนอุปกรณ์เมื่อไหร่แอดมินนะครับก็ตอบคำถามได้รวดเร็วนะครับพร้อมให้คำแนะนำทางแอดมินก็ได้มีการส่งผลการสแกนเป็น สาม ดี นะชื่อเทคโนโลยี Nemo Smile นะครับเป็นการจำลองฟันก่อนจัดและหลังจัดนะครับว่าเราจัดแล้วผลลัพธ์เราจะออกเป็นแบบไหนนะครับซึ่งพอเห็นผลลัพธ์แล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจนะครับก็เลยตัดสินใจทำกับ Clearisma ครับ ส่วนการเข้าพบคุณหมอนะครับก็สะดวกสบายมากเพราะว่าเราไม่ต้องพบคุณหมอทุกครั้งนะครับก็พบแค่ตอนสแกนฟันนะครับตอนติดอุปกรณ์แล้วก็ตอนถอดอุปกรณ์แล้วสำหรับผู้ที่อยากจะจัดฟันที่ Clearisma นะครับที่นี่ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับเคสรีวิวแล้วก็มีของแถมอีกมากมายเลยครับก็แนะนำให้เป็นเคสรีวิวอย่างผมได้เลยนะครับจัดฟันใสเลือกเทคนิค Clearisma ครับ